พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ ยี่สิบ ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
คาบเรียนที่ห้าของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้ากับความปรารถนาของเรา แล้วพูดว่าสำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว เมื่อรับรู้ความปรารถนาที่เราสั่งไปแล้ว จักรวาลก็จะเริ่มเคลื่อนไหวทันที ซึ่งเจ้าของความปรารถนาสามารถตรวจสอบผลการดำเนินการของจักรวาลได้ด้วยตาตัวเอง เอ๊ะ แต่ผมขอให้ปีนี้มีรายได้สิบล้านเยนนะ ยังไม่เห็นมีรายได้เข้ามาเลยนี่นา คนรักแบบที่ฝันไว้ก็ยังไม่เห็นปรากฏตัวสักที โคอิเกะ นายคงคิดแบบนี้ใช่ไหม จริงอยู่ว่าความปรารถนาที่สั่งไปนั้นยังไม่กลายเป็นจริง แต่หลังจากที่สั่งความปรารถนาแล้ว ทุกเหตุการณ์หลังจากนั้นล้วนเกิดขึ้นเพื่อช่วยให้ความปรารถนาของเราเป็นจริง เมื่อเราสั่งเครื่องดื่มในร้านคอฟฟี่ช็อป หรือสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ต เบื้องหลังการสั่งนั้นจะต้องมีใครบางคนไปชงกาแฟ หรือร้านค้าก็ต้องฝากสินค้าให้บริษัทขนส่งดำเนินการต่อไป เราสามารถตรวจสอบเรื่องพวกนี้ได้ด้วยการมองเข้าไปในครัว หรือตรวจสอบสถานะการจัดส่งทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมล่ะ เรื่องทำนองนั้นก็เกิดขึ้นในเวลาที่เราสั่งความปรารถนากับจักรวาลเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคดีอย่างเช่น บังเอิญเจอเพื่อนเก่า ได้รับคำชมจากเจ้านาย หรือเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องโชคร้ายอย่างเช่น โดนไล่ออกจากบริษัท หรือถูกแฟนทิ้ง ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตามแผนการที่จักรวาลวางไว้ทั้งสิ้น และที่จักรวาลทำแบบนั้น ก็เพราะเข้าใจสถานการณ์ของเราเป็นอย่างดี เช่น ถ้ายังทำงานบริษัทนี้ต่อไปก็หมดหวังที่จะมีรายได้สูงถึง สิบ ล้านเยนต่อปี หรือถ้าคบกับแฟนคนปัจจุบันต่อไปจะไม่มีความสุข จะว่าไปแล้ว โคอิเกะ นายจะเอาประสบการณ์กับความรู้อันน้อยนิดของตัวเองในช่วงเวลาแค่ สี่สิบ ปี มาเทียบกับปริมาณข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัดของจักรวาลได้ยังไง จักรวาลมีองค์ความรู้และวิธีการอันยอดเยี่ยมมากเกินกว่าที่นายจะจินตนาการได้ อีกทั้งมีหนทางไปสู่เป้าหมายที่ต้องการอย่างไม่จำกัด จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และสิ่งที่เกิดขึ้นจะเชื่อมโยงไปสู่การบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่จักรวาลต้องคิด ไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์ต้องใส่ใจ ถ้าอย่างนั้นมนุษย์สามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ สิ่งที่มนุษย์ทำได้ก็คือ ยอมรับและปฏิบัติตามแผนการของจักรวาลแต่โดยดี รวมทั้งใช้คำพูดเพื่อเพิ่มพลังในการสั่งความปรารถนากับจักรวาลให้ถึงระดับสูงสุด แล้วจะเพิ่มพลังในการสั่งความปรารถนาได้อย่างไร อย่างแรกเลยก็คือ ต้องแสดงออกว่าเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล อย่าใช้จิตสำนึกมาคิดอะไรตื้นๆว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แล้วหยุดอยู่กับที่เด็ดขาด ถ้าฉันบอกให้วิ่ง นายก็ต้องวิ่ง ที่สำคัญจงพูดกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นว่า สำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว หลังจากสั่งความปรารถนากับจักรวาล ก็ให้หมั่นพูดประโยคข้างต้นซึ่งเป็นคำพูดเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลักสำคัญคือต้องเอ่ยคำพูดเชื่อมโยงในทุกสถานการณ์ ต่อให้ถูกแฟนทิ้ง ร้านเจ๊ง ทำงานผิดพลาด หรือเกิดเรื่องขมขื่นที่คาดไม่ถึง เราก็ต้องพูดว่าสำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว โดยเชื่อมั่นเช่นนั้นจากใจจริง เหตุผลนั้นง่ายมาก จักรวาลชอบเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจและสะเทือนอารมณ์ อีกทั้งชอบทดสอบอยู่เสมอว่าความปรารถนาของเราเป็นสิ่งที่มาจากใจจริงหรือเปล่า ถ้าเจ้าของความปรารถนาเผลอพูดว่า ฉันสั่งความปรารถนาไปแล้วแท้ๆ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ผลจะเป็นอย่างไร คำตอบคือ จักรวาลจะรับรู้ได้ถึงความสงสัยอย่างรุนแรงที่มีต่อจักรวาล และรู้ว่าคนคนนั้นไม่เชื่อในความปรารถนาของตัวเอง ที่แย่กว่านั้นคือ คำพูดต่อไปในทำนองว่า ผมไม่ไหวแล้ว สุดท้ายผมก็ใช้หนี้ไม่สำเร็จอยู่ดี คำพูดเหล่านี้ก็จะกลายเป็นความปรารถนาที่สะสมมากขึ้น ทำให้เกิดแต่เรื่องไม่สมหวังอยู่ล่ำไป ในทางกลับกัน ถ้าพูดว่าสำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราพูด จะเท่ากับเป็นการเน้นย้ำ และเพิ่มพลังให้การสั่งความปรารถนา ส่งผลให้สมปรารถนาเร็วขึ้น ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะจักรวาลเองก็อยากช่วยให้คนที่รักและเชื่อมั่นในจักรวาลสมปรารถนาเช่นกัน พลังงานทุกรูปแบบจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อได้รับความเชื่อมั่น ดังนั้นถ้าเรายอมรับ เชื่อมั่น และรู้สึกรักในการมีอยู่ของจักรวาล ความปรารถนาของเราก็จะเป็นจริง ทำให้คนอื่นคล้อยตามด้วยการยิงลำแสงแห่งรักไปตรงบริเวณระหว่างคิ้ว หลังจากนั้นผมเริ่มเพลิดเพลินกับการวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้า และไม่รู้สึกทรมานกับการตื่นเช้าอีกต่อไป ตอนตื่นไปวิ่งจ็อกกิ้งกับตอนกลับมาบ้านหลังวิ่งเสร็จ ผมจะพูดว่าสำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว น่าแปลกที่เมื่อทำแบบนั้นแล้ว ผมรู้สึกว่าวันนั้นทั้งวันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น เมื่อมีลูกค้าเข้าร้านเยอะ ผมจะพูดว่า นึกแล้วเชียว เป็นเพราะวันนี้เราออกไปวิ่งจ็อกกิ้งนี่เอง สำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว และเมื่อไม่มีลูกค้าเข้าร้าน ผมก็จะพูดว่า ดีนะ ที่ออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง วันนี้เราเลยได้พูด ขอบคุณตั้ง เจ็ดพัน ครั้งแน่ สำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ผมยังพูดออกมาโดยอัตโนมัติว่าขอบคุณจักรวาลจริงๆ และน่าแปลกที่ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นเพื่อช่วยให้ความปรารถนาของผมเป็นจริง นับตั้งแต่วันที่ผมสั่งความปรารถนาว่าจะปลดหนี้กับจักรวาล เวลาก็ผ่านไปสามปีแล้ว ตอนนี้ผมใช้ชีวิตอย่างเบิกบานใจ แน่นอนว่าผมยังคงต้องใช้หนี้ต่อไป แม้บางวันจะรู้สึกหดหู่บ้าง แต่ก็ไม่คิดฟุ้งซ่านว่าเราโชคร้ายที่สุดในจักรวาลอีกแล้ว วันหนึ่งเพื่อนที่คบหากันมานานหลายปีมาที่ร้านผมและบอกว่า ฉันรู้มาว่ามีอาคารที่น่าสนใจปล่อยให้เช่าในราคาถูก เราไปเช่าด้วยกันไหม ฉันกะว่าจะใช้ชั้นสองโคอิเกะ นายสนใจใช้ชั้นหนึ่งไหมล่ะ ร้านปัจจุบันของผมตั้งอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งที่เปิดให้เช่าพื้นที่ ข้อเสียคือลูกค้าเดินทางมาลำบาก เมื่อเทียบกับอาคารที่เพื่อนแนะนำแล้ว มันตั้งอยู่ติดถนน ทำให้ลูกค้าเดินทางมาได้สะดวก ที่สำคัญ ร้านปัจจุบันก็กำลังจะหมดสัญญาเช่าพื้นที่พอดี มันจึงถือเป็นข้อเสนอที่แสนวิเศษ ผมเอ่ยคำพูดติดปากว่า สำเร็จแล้ว เท่านี้ความปรารถนาก็เป็นจริงแล้ว พร้อมกับเริ่มเตรียมการย้ายร้าน ปัญหาคือการย้ายร้านและตกแต่งร้านใหม่นั้นจำเป็นต้องใช้เงิน แต่คงไม่มีสถาบันการเงินแห่งไหนยอมปล่อยกู้ให้กับคนที่มีประวัติการกู้เงินนอกระบบอย่างผม หลังจากไปธนาคารและกลับมาบ้านในสภาพหมดเรี่ยวแรง ผมก็ได้ยินเสียงคุณจักรวาลเอ่ยทัก เป็นอะไรไปโคอิเกะ สีหน้านายดูไม่จืดเลยนะ ผมไปหยิบฮับโปฉุจากตู้เย็นโดยไม่หันไปมองคุณจักรวาล แล้วยกกระป๋องขึ้นดื่ม พลางพึมพำ อืม ผมคงย้ายร้านไม่ไหวละมั้ง โคอิเกะบอก เมื่อกี้นายพูดว่าไม่ไหวงั้นเหรอ นายจะสั่งความปรารถนากับฉันใช่ไหม คุณจักรวาลถาม คุณจักรวาลจ้องผมเขม็ง ปะปะปะเปล่านะ ผมไม่ได้สั่ง ผมแค่คิดหาวิธีกู้เงินเพิ่มเท่านั้นเอง โคอิเกะตอบ โถเอ้ย เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง อื มามาไม่ไม่เห็นมันง่ายตรงไหนเลยล่ะครับ เมื่อกี้นายบอกว่าไม่ง่ายสินะ นายจะสั่งความปรารถนาใช่หรือเปล่า มามาไม่ใช่อย่างนั้นครับ เรื่องมีอยู่ว่าผมจะกู้เงินจากธนาคาร แต่คนที่มีหนี้อย่างผมคงกู้ผ่านไม่ได้ง่ายๆนะครับ ช่วยไม่ได้แฮะ คุณจักรวาลตอบ คุณจักรวาลหมุนตัวกลางอากาศหนึ่งรอบ แล้วแปลงโฉมไปสวมสูทสีดำพร้อมแว่นกันแดดสีดำ เหมือนตัวเอกในหนังเรื่อง Blue Brothers สิ่งที่เขาถืออยู่ในมือคือบาชูก้า แต่เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าคุณให้ผมไปปล้นธนาคาร เจ้าทึ่มไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็สามารถคลี่คลายได้ด้วยลำแสงแห่งรักทั้งนั้นแหละ คุณจักรวาลตอบ คุณจักรวาลเล็งปืนมาทางผมพลางทำหน้าเข้มกว่าปกติ ฮะ ฉันเคยบอกไปแล้วไง คำว่ารักนะ มีพลังที่ทำให้นายรักและเข้าใจตัวเอง อันที่จริงมันใช้ได้ผลกับคนอื่นด้วย ถ้านายไปถึงธนาคาร ก็ให้เริ่มจากมองหน้าเจ้าหน้าที่สินเชื่อแล้วพูดว่าลำแสงแห่งรักจากนั้นก็ยิงลำแสงแห่งรักไปที่หน้าผากของเขา เล็งให้ตรงระหว่างคิ้วนะ อย่าเงียบสิ เออเอออย่าล้อผมเล่นสิครับ ขืนทำแบบนั้นผมคงไม่แคล้วถูกจับโยนมาจากข้างนอกแน่ๆ ให้ตายเถอะ มนุษย์นี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่เข้าใจความรักเอาซะเลย งั้นนายพูดในใจแทนก็ได้ อย่าลืมนะ เพ่งจิตไปที่หน้าผากของอีกฝ่ายแล้วพูดว่าลำแสงแห่งรัก เข้าใจหรือยัง โคอิเกะตอบต่อว่า เลิกพูดจาเหลวไหลสักทีเถอะครับ ทำแบบนั้นไปก็ไม่มีทางกู้ผ่านหรอก เมื่อกี้นายพูดว่าไม่มีทางกู้ผ่านใช่ไหม นายจะสั่งความปรารถนากับฉันสินะ เปล่าเปล่านะ เข้าใจแล้วครับ ผมยอมทำตามที่คุณบอกก็ได้ โคอิเกะตอบ หลายวันต่อมาผมใจเต้นโครมครามขณะมุ่งหน้าไปยังธนาคาร เราจะทำแบบนั้นจริงๆเหรอ ขอโทษที่ทำให้ต้องรอครับ คุณลูกค้ามาปรึกษาเรื่องสินเชื่อใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารถาม ครับ งั้นเชิญทางนี้เลยนะครับ ขณะเดินตามเจ้าหน้าที่ไป จู่ๆผมก็ล้มกลิ้งเพราะถูกใครบางคนถีบจากด้านหลัง ปะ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 เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรครับ ขอโทษทีพอดีผมเดินสะดุด โคอิเกะตอบเจ้าหน้าที่ เร็วเข้าสิโคอิเกะ ลงมือเดี๋ยวนี้ คุณจักรวาลเร่ง ผมหันหน้าไปทางเจ้าหน้าที่คนนั้นแล้วเอ่ยขึ้น รบกวนด้วยนะครับ ผมชื่อโคอิเกะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ จากนั้นผมก็ตะโกนในใจ ลำแสงแห่งรัก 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 พอดีว่าเจ้าหน้าที่สินเชื่อคนเดิมย้ายไปทำหน้าที่อื่น จึงไม่มีใครรู้ข้อมูลของคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นผมขอรับหน้าที่ดูแลคุณลูกค้าเองครับ เจ้าหน้าที่ตอบ อีก สองสาม สัปดาห์ถัดมา เจ้าหน้าที่สินเชื่อก็มาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำเสื้อยืด เขารับฟังและพูดคุยกับผมอย่างเป็นกันเอง หลังส่งเอกสารไปหลายครั้ง ในที่สุดผมก็ได้รับอนุมัติเงินกู้จากธนาคารนั้น แน่นอนว่าผมโชคดีตรงที่เจ้าหน้าที่สินเชื่อไม่ใช่คนเดิม แต่ผมคิดว่าการที่ตัวเองกู้ผ่านน่าจะเป็นเพราะผมกับเจ้าหน้าที่คนใหม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่า กฎสามข้อของจักรวาลที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง กฎสามข้อในการทำให้ความปรารถนาเป็นจริงที่คุณจักรวาลสอนผมมีดังนี้ กำหนดผลลัพธ์แล้วสั่งความปรารถนา ปฏิบัติตามคำใบ้ของคุณจักรวาล พูดตามที่คุณจักรวาลสอนบ่อยๆ จนกลายเป็นคำพูดติดปาก ผมเริ่มเข้าใจความหมายของกฎเหล่านี้ขึ้นมาทีละนิด และเมื่อปฏิบัติตามนั้น ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีกำลังใจในการทำให้ความปรารถนาลุล่วง และตั้งใจว่าจะทำทุกทางเพื่อชดใช้หนี้ให้หมด ตอนที่ผมไปเข้าร่วมงานสัมมนาแห่งหนึ่ง วิทยากรบอกกับทุกคนว่า กรุณาเขียนสิ่งที่ไม่อยากทำออกมานะครับ เมื่อผมลองเขียนก็รู้สึกตกใจอย่างมาก หนึ่ง ไม่อยากต้อนรับลูกค้า สอง ไม่อยากเชียร์ขายสินค้า สาม ไม่อยากสต็อกสินค้า นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากทำ ซึ่งคนอื่นเห็นแล้วน่าจะอยากถามว่า แล้วนายมาเปิดร้านเสื้อผ้าทำไม เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนทำงานร้านเสื้อผ้าทั้งวัน หลังจากนั้นไม่กี่วัน คุณจักรวาลก็พูดกับผมที่กำลังทำความสะอาดร้านว่า นี่โคอิเกะ ถ้านายไม่ชอบก็เลิกทำเถอะนะ นั่นสินะ เลิกทำดีกว่า เอ๊ะ ฮะ โคอิเกะตกใจ ผมตกใจกับคำตอบของตัวเอง เพราะรายได้ที่ค้ำจุนชีวิตผมอยู่ในขณะนั้น มาจากการขายเสื้อผ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การขายสร้อยข้อมือที่ผมทำเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือมาจากงานพาร์ทไทม์จัดเรียงสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงเช้าตรู่ สำหรับคนที่ต้องหาเงินมาใช้หนี้อย่างผม การเลิกขายเสื้อผ้าซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักนับเป็นเดิมพันที่สูงมาก แต่เนื่องจากผมบอกกับลูกค้าที่มาซื้อสร้อยข้อมือในแต่ละวันว่า คำใบ้จากจักรวาลนะเจ๋งมากเลยนะครับ ผมจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อคำใบ้นี้ได้ ผมเลยโทรศัพท์หาร้านขายส่งแล้วแจ้งว่าผมจะขายเสื้อผ้าถึงแค่ฤดูกาลนี้นะครับ เพื่อเป็นการกำจัดความลังเล หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เริ่มเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น ผมไม่ได้สั่งเสื้อผ้าใหม่เข้าร้านแล้ว จึงเหลือแค่ระบายเสื้อผ้าที่เหลืออยู่ในสต็อก แต่ในขณะที่ยอดขายเสื้อผ้าตกลง ยอดสั่งซื้อสร้อยข้อมือกลับค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ช่วงนั้นผมยังติดนิสัยชอบทรมานตัวเองอยู่ เมื่อมองภาพตัวเองไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว ผมก็แอบคิดในใจว่าเรานี่ยอดไปเลย ที่ยอมเจียดเวลานอนไปทำงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่เช้าเพื่อหาเงินใช้หนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังจะไปทำงานพาร์ทไทม์ช่วงเช้า คุณจักรวาลก็ส่งเสียงพูดขึ้นมา คนที่ทำงานหลักอย่างเดียวแล้วไม่พอกินนี่ห่วยชะมัด เอ๊ะ ก็จริงไหมล่ะ มีมืออาชีพแถวหน้าคนไหนเขาทำงานพาร์ทไทม์กันบ้าง อย่าบอกนะว่านายคิดจริงๆ ว่าการทำแบบนั้นมันดูเท่ แถมทำแบบนั้นแล้วยังแทบไม่พอกิน ถ้าไม่เรียกว่าห่วยก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว คุณจักรวาลตอบ ไม่ไม่ไม่นะ ผมไม่อยากดูไม่ดี ผมไม่ได้ห่วย ผมจะเลี้ยงชีพด้วยการทำสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้น โคอิเกะตอบ โอเค นั่นเป็นการสั่งความปรารถนาที่เยี่ยมมาก คุณจักรวาลตอบต่อเมื่อลองย้อนคิดดู ผมทำงานจัดเรียงสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตมานานถึง แปด ปีแล้ว แม้ผมจะเป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ แต่ก็ชำนาญงานจนได้รับหน้าที่จัดเวรของส่วนงานนั้น ผมจึงรู้สึกเหงาอยู่บ้างที่ต้องจากลาคนที่ไม่อยากให้ผมเลิกทำงานนี้ แต่พอเลิกทำงานพาร์ทไทม์ ผมก็ตกตะลึง เมื่อผมตัดความกังวลว่าจะใช้ชีวิตต่อไปได้ไหม และจะใช้หนี้ไหวหรือเปล่าออกไปน่าแปลกว่ายอดขายสร้อยข้อมืออย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ผมเลี้ยงตัวเองได้แล้ว วิธีรับมือกับเพชฌฆาตความฝันที่มักจะปรากฏตัวตรงหน้าผู้สั่งความปรารถนามือใหม่ ผมถอนตัวจากธุรกิจเสื้อผ้าที่ใฝ่ฝันมานานหลายปี เลิกทำงานพาร์ทไทม์ที่ทำมาต่อเนื่องยาวนาน แล้วผันตัวมาทำร้านสร้อยข้อมือหินนำโชคแทน บางคนอาจคิดว่าผมเป็นทุกข์กับหนี้จนหันไปพึ่งสิ่งลี้ลับ ตอนตัดสินใจเลิกทำงานสองอย่างนั้น บางชั่วขณะผมก็คิดขึ้นมาว่า แบบนี้มันดีแล้วแน่เหรอ และในช่วงแรกๆ คนรอบตัวผมก็พูดทำนองนั้นกันแทบทุกคน บางคนแนะนำกับผมตรงๆว่า ไม่รู้สึกผิดกับลูกค้าที่เคยอุดหนุนมาบ้างหรอ หรือจะหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยหินนำโชคอย่างเดียวไหวได้ยังไงกัน บางครั้งผมก็ได้ยินข่าวลือจากคนอื่นว่า ร้านนั้นเลิกขายเสื้อผ้าแล้ว ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปขายสร้อยข้อมือแปลกๆแทน ถึงผมจะมีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้ว แต่เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็รู้สึกท้อใจเหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้ผมหดหู่มากที่สุดก็คือ เพื่อนที่คบหากันมานานหลายปี บอกกับผมว่า ความฝันที่จะทำร้านเสื้อผ้าให้ประสบความสำเร็จเปลี่ยนไปแล้วสินะ ยอมแพ้แล้วเหรอ น่าเสียดายจัง ผิดหวังเป็นบ้า นายมีความมุ่งมั่นแค่นี้เองเหรอ ผมเถียงอะไรไม่ออก ได้แต่กลับบ้านด้วยความหม่นหมอง และทันทีที่ถึงบ้าน ความรู้สึกโกรธและเศร้าและคนกันก็เอ่อท้นขึ้นมา โถ่เว้ย พอกันที ผมเตะหมอนอิงที่วางอยู่บนโซฟาเพื่อระบายอารมณ์ ตอนนั้นเองคุณจักรวาลก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นอะไรไปโคอิเกะ วันนี้สีหน้านายดูไม่ดีเลยนะ เล่นมาพูดใส่หน้ากันว่าผิดหวังเป็นบ้า นายมีความมุ่งมั่นแค่นี้เองเหรอ ผมก็ต้องโกรธสิครับ ฮึม แสดงว่านายก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฮะ โคอิเกะตกใจ ไม่ต้องมาทำเป็นงง นายคิดว่ากำลังพูดอยู่กับใครกัน สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือ คำแนะนำหรือคำวิจารณ์เกี่ยวกับการเลิกทำร้านเสื้อผ้าที่นายได้ยินในช่วงนี้น่ะ ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ตัวนายคิดทั้งนั้นแหละ ว่าไงนะ โคอิเกะตกใจ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงครับ งั้นทำไมนายต้องโกรธหรือเศร้าด้วยล่ะ ถ้าตัวนายเองไม่ได้คิดแบบนั้น เรื่องก็จะจบตรงความคิดที่ว่า เอาเถอะ คนที่คิดแบบนั้นก็มีเหมือนกัน ถ้านายไม่ได้คิดแบบนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็จะไม่มีคนมาบอกเรื่องพวกนั้นกับนายหรอก เพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับนาย ก็คือสิ่งที่พลังงานภายในตัวนายผลักดันให้เกิดขึ้นจริงไงล่ะ โคอิเกะงง เอ๊ะ เออ แต่ว่า ไม่ต้องมีแต่โคอิเกะ นายนี่เหลาะแหละชะมัด เลิกใช้คำพูดแก้ตัวได้แล้ว ฉันขอถามหน่อยเถอะ ถ้านายไม่ได้คิดแบบนั้น ทำไมนายถึงไม่เถียงกลับไปล่ะ แล้วทำไมถึงติดใจกับคำพูดของคนเหล่านั้น เพราะสิ่งที่เขาพูดมันแทงใจดำละสิ ฟังนะ ความคิดและคำพูดเหล่านั้นคือเพชฌฆาตความฝัน โคอิเกะตอบว่า เพชฌฆาตความฝันเหรอ พวกมันจะปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า ผู้สั่งความปรารถนามือใหม่ ถ้ามีเพชฌฆาตความฝันโผล่มา จงคิดซะว่าตัวเรากำลังถูกทดสอบ
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ ยี่สิบ ล้านถึงหายไปค่ะ กับ Stay with Present Studio นะคะ แล้ววันนี้ไปแล้วนะคะ พบกับหวาย Minim Positive Accessory ค่ะ พลังงานดีๆ เริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ